สวัสดีครับ อยู่ในรายการ Star Club Close To นั่นเองนะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้นะครับเซนอยู่ในบรรยากาศงานครบรอบ 4 ปี Acts Channel นะครับ ตอน Fun Fair ซุปตานั่นเองนะครับก็ตอนนี้คนเยอะกันมากๆเลยครับมาร่วมกิจกรรมต่างๆรอบๆนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเซนจะพาชาว Star Club ทุกคนนะครับทัวร์ให้ทั่วงานเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นบูธนั้นบูธนี้เนี่ยเซนจะพาไป close up นะครับรวมไปถึงเราจะพาไปแบบล้วงความลับต่างๆ หลังเวที ก็ระหว่างทางที่เซนจะเดินไปทั่วๆงานนะฮะคนเยอะมากๆเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเซนจะเปิด MV ให้ทุกคนได้ดูก่อนนะฮะของตั้มเดอะสตาร์9นั่นเองครับชื่อเพลงว่าจะรักจนกว่าจะรู้ครับ
ช่วง Close Up
ก็สำหรับในช่วงนี้นะครับช่วง close up นั่นเองนะฮะเราก็จะไป close up เป็นแบบใกล้ชิดนั่นเลยก็คือเราจะไปตามบูธของศิลปินครับผมบูธ Imagine นะครับว่าแต่ละบูธนะครับมีอะไรกันบ้างให้เราได้ close up กันแบบใกล้ชิดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปแต่ละบูธเลยเนาะเดี๋ยวเซนพาไปดูแบบว่าใกล้ชิดใกล้ชิดกันเลย และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บูธของ Imagine นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องของพวกซีดีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่รักจากใจ The Romantic Musical นั่นเองนะฮะก็โอ้โห จากที่ได้ดูในโรงภาพยนตร์ไปแล้วนะใครที่ยังติดใจอยู่ก็สามารถมาจับจองได้ตรงนี้นะฮะ โอ้โหปกสวยมากตอนนี้นะครับมีทั้งซีดีนะครับแล้วก็คาราโอเกะด้วยนะครับก็สามารถมาซื้อกันได้ตัวนี้จะเป็นซีดีตัวนี้เป็นคาราโอเกะนั่นเองครับ
คนนี้สิเลย บอกตรงรักจุงเบ
เดินมาตรงนี้นะครับ คนเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ที่ไหนก็คือ Star Shop นั่นเองนะฮะตอนนี้ทุกคนกำลังเลือกจับจองของที่ระลึกแล้วก็เสื้อต่างๆ ที่เป็นของศิลปินเดอะสตาร์ที่คุณชื่นชอบนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะมี photobook in Korea นะฮะ กันริเซนนะฮะเป็นตำนานหน้าตัวนี้ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนที่นี่กันดีกว่าว่าซื้ออะไรกันไปบ้าง สวัสดีครับ ซื้ออะไรไปบ้างครับวันนี้
อ๋อก็ซื้อเสื้อเดอะสตาร์6แล้วก็แฟ้มเดอะสตาร์9ครับ
เสื้อเดอะสตาร์6เยี่ยมมากกับเดอะสตาร์9ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแฟ้มนะฮะเป็นแฟ้มของเดอะสตาร์9นั่นเองสวยมากเลยครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้มาแบบใกล้ชิดแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับที่ www.facebook.com/exactmusic นั่นเองนะครับ รับรองว่าคุณก็จะได้ของที่ระลึกแบบนี้ไปเหมือนกันครับผมยังก็เข้าไปติดตามดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูบูธต่อไปกันเลยนะครับ เพราะว่าข้างๆนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสตาร์อาสานั่นเองนะครับ ก็จะมีถุงผ้าครับผมที่เราจะนำรายได้ต่างๆเนี่ยไปให้กับทหารชาวใต้ แล้วก็ผู้ที่ประสบภัยในภาคใต้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญมากๆเลยใครที่อยากทำบุญและช่วยกันนะครับ สามารถมาจับจ่ายตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปบูธข้างๆนี้บูธข้างๆนี้รู้จักคึกคืนมาก เพราะว่าเป็นของหนุ่มหน้าตาทะเล้นนั่นก็คือจูเนียร์นั่นเอง
เป็นแบรนด์ของจูเนียร์ค่ะแอปทิสค่ะ
สวัสดีครับ ตรงนี้เป็นบูธของพี่กวางใช่ไหมครับ
ของพี่กวางค่ะลูก
ครับ วันนี้คุณแม่มีอะไรขายบ้างครับ
อ๋อคุณแม่มีตะโก้ เม็ดขนุน ทองหยอด ขนมชั้นข้าวเหนียวสังขยา ขนมต้ม แล้วก็วุ้นกะทิค่ะ
พอกินขนมหวานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมากินน้ำสมุนไพรกันต่อนะครับ ในบูธของ Apple นั่นเอง สวัสดีครับ น้ำสมุนไพรตรงนี้คุณแม่กับ Apple ทำเองใช่ไหมฮะ
คุณแม่ทำเองค่ะ
แม่ทำเองแล้วปกติ Apple เนี่ยมาช่วยทำหรือเปล่า
ทำเองเลยค่ะ แอปเปิลช่วยแปะ
อ๋อช่วยแบบแพ็
สติ๊กเกอร์แปะพวกนี้ค่ะใช่
คสติกเกอร์อะไรอย่างงี้ ต้องบอกว่าอันนี้ Apple ออกแบบเองด้วย
ใช่ค่ะนี่
ตรงนี้ Apple ออกแบบเองนะฮะ คือเป็นหนังสือเรียงกันแล้วก็เป็นลูก Apple นั่นเองนะครับ ชื่อร้านว่าชื่นใจ บูธต่อไปนะข้างๆนี้เป็นเรื่องของแบบว่าอาหารแบบรสชาติแบบจัดจ้านแล้ว เป็นยำแหนมฮะ นั่นก็คือบูธของคุณแม่ตุมตามนั่นเองครับ คุณแม่สวัสดีครับ น้ำพริกตูมตามครับผม เห็นแล้วหิวเลยอ่ะ บอกว่าตัวนี้นะฮะจะมีน้ำพริกปลาร้าสมุนไพรนะครับ น้ำพริกปลาย่างและน้ำพริกมะขามครับผมก็จะมีตรงนี้เลย ดูจากที่ติ๊กติ๊กเอานะเจนเคยทานแล้วอร่อยมาก บูธต่อไปครับผม บูธของเสียงดนตรีกับสาวอาร์ตอาร์ตคนนี้นะครับนั่นก็คือบูธของนทนั่นเองครับ ก็จะมีอูคูเลเล่ขายครับผม และตอนนี้เรามาอยู่กับบูธนี้แล้วนะครับ อยู่กับพ่อค้าพี่แอมเดอะสตาร์นั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีอะไรบ้างแนะนำมาเลย
เยอะแยะมากมายวันนี้
ครับพี่แอม
เสื้อล็อตแรกนะครับเป็น เจ้าชายเจ้าหญิงคู่นะครับ
เจ้าชายเจ้าหญิงน่ารักมากเลยดิ
แล้วก็มีแยกด้วยแยกเดี่ยวด้วยนะครับพอล็อตต่อมาเนี่ยก็จะเป็นคำพูดครับสี่แบบนะครับ
นี่คือคอลเลกชันล่าสุดเลย
ใช่ครับ นอกจากนี้ครับมีเคสด้วยนะครับ
นี่ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มาในงานวันนี้เนี่ย สามารถไปซื้อที่ไหนได้บ้างพี่แอม
ก็ได้ที่ Instagram นะครับ firework_gang นะครับผมหรือว่าจะ add ไลน์มาได้นะครับ firework_gang เช่นกันครับผมก็สั่งได้ทางไลน์
โอเค
เดี๋ยวเซนก็บอกว่าจะมาช่วยซื้อเหมือนกันนะครับ
ได้ครับผม แต่เดี๋ยวขอแวะไปทำงานบูธอื่นก่อน โอเคครับผมขอบคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่ละบูธก็มีคนแบบว่าเยอะมากๆนะครับมาอุดหนุนกันนะฮะก็วันนี้ก็พาไปทัวร์กันละ แต่ว่าช่วงหน้านะฮะจะพาไปพบกับศิลปินของทุกคนนะครับ ว่าตอนอยู่หลังเวทีตอนอยู่ในห้องแต่งตัวเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เจอกันช่วงหน้าแน่นอนครับ
เพื่ออนาคตของลูกรัก แม่มั่นใจไฮคิวซุปเปอร์โกล
นี่คือรักแท้ หรือเสน่หา รู้เพียงว่าใจเธอต้องเป็นของฉัน เพราะเธอคือ ทั้งหัวใจ จะต้องแลกอะไรก็ยอมทุกอย่าง
มันเจ็บเจ็บเมื่อเธอหลอกฉันคำพูดลวงหลอกเป็นพันๆไม่ทรมานเท่าเรื่องจริงที่เธอพูดมา เธอ พูดโดยไม่หลบสายตา ยิ่งเจ็บรู้ไหมเพราะมันใจได้ว่า วันนี้ที่เธอพูดมามันคือเรื่องจริง
ครับผมนี่ดึงตัวโดมลงมาจากเวทีเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับโดม
เพิ่งลงมาจากเวทีเลยครับเมื่อกี้เพิ่งโชว์ไป
เมื่อกี้โชว์เพลงอะไรไปฮะ
โชว์เพลงเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายครับเป็นซิงเกิลล่าสุดเอามาฝากกันครับผม
โอ้เพลง เศร้ามากนะฮะเมื่อกี้รอก็ปล่อย
เศร้ามาก
inner มาเต็มที่มาก
เต็มๆครับหลังจากปล่อยไปแล้วก็มีคนพูดถึงว่าเป็นเพลงที่มันเศร้าหลายๆคนก็ฟังก็แบบโดนอะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมไปถึง
ครับ
MV ด้วยเพิ่งปล่อยมา แล้วก็ตัวพระเอกก็อย่างพี่โป๊ปหรือว่านางเอกอย่างพี่แพรเนี่ยเล่นกันสมบทบาทมากเจ๋งมากๆครับ
ครับ เราได้ดูมาแล้วเราก็แอบแบบว่าน้ำตาคลออยู่นะโอ้แบบมันเป็นเรื่องจริงจริงๆที่แบบเรื่องสุดท้ายที่เธอพูดความจริงกับเรา
ใช่ใช่ใช่
ครับวันนี้โดมมีกิจกรรมดีๆมาฝากนะครับกิจกรรมอะไรครับ
เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่า Share Your Story นะครับเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายที่เขาบอกคุณเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยแชร์เรื่องราวต่างๆเป็นเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายหรือเรื่องอะไรก็ได้มันเศร้าๆเนี่ยแชร์เข้ามาโพสต์ลงไปนะครับใน www.facebook.com/exactmusic นะครับแล้วก็เรื่องจริงเรื่องไหนที่มีคนกดไลค์มากที่สุดนะครับรับไปเลยของรางวัล Exclusive จากผมนะครับ
ยังไงก็ส่งเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับให้คนไปดูเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายกันดีกว่านะแต่ว่าอยากให้เจ้าตัวของเราเนี่ยส่งMVดีกว่า
ครับผมก็ไปรับรู้พร้อมๆกันว่าเรื่องไหนคือเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายจาก MV เพลงนี้ครับเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายครับ
อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปซ่อมไปสาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอตามเต็มใจให้เธอเอากรี๊ดหน่อยได้ไหมครับผม
ครับผมหนึ่งตัวได้มาอีกหนึ่งหนุ่มแล้วครับสวัสดีครับกัน
สวัสดีครับผม
ครับผมเป็นไงบ้างเพิ่งลงเวทีมาเลย
โอ้โหบรรยากาศคือมากแล้วก็คนเยอะมากคือให้กำลังใจเราตั้งแต่ต้นจนจบงานได้แบบว่าดีมากครับแล้ววันนี้ก็มีความสุขมากที่ได้ร้องเพลงให้แฟนๆได้ฟังกันกับเพลงใหม่ด้วย
ครับตอนนี้นะครับกันก็มีกิจกรรมดีๆนั่นก็คือใช่
ใช่ครับครึ่งใจแชร์ and แชร์กับกันนภัทรครับก็ตอนนี้ยังส่งได้อยู่
ถูกต้องแล้ว ใช่แล้วครับ
ครับผมใครที่ส่งมาก็ส่งมากันเยอะครับแล้วก็
ครับ
จะประกาศผลวันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับส่งมาเยอะนะครับ
ตอนนี้นะครับเรามาให้เจ้าตัวของเราเนี่ยส่งMVเพลงครึ่งใจกันเลยครับ
ครับผมวันนี้ครับกันมีหนึ่งซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับเป็นเพลงที่ชิลๆสบายๆเหมาะคนที่แอบรักคนอยู่อยากจะขอครึ่งใจไปฟังดีกว่ากับเพลงครึ่งใจกันนภัทรครับ
ได้ฮะ ครับ
มาช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าหลังประตูบานนี้นะครับจะมีความลับของทุกคนที่อยากจะรู้นะฮะรออยู่นั่นเองในช่วง The Secret นั่นเองนะครับเดี๋ยวเซนจะเข้าไปล้วงความลับมาฝากกับชาว Star Club นะครับไปเลย และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้องแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็ทำผมของศิลปินนั่นเองนะฮะตอนนี้ก็ทุกคนกำลังแต่งหน้าแต่งผมแล้วก็แต่งตัวกันอยู่ครับตรงนี้กำลัง เขาเรียกว่ากำลังทำสมาธิอยู่นะสวัสดีครับพี่กิ่ง
สวัสดีค่ะ รู้ได้ยังไง
กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
สมาธิอยู่ ก็รวบรวมสติค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะขึ้นร้องขึ้นโชว์เนี่ยร้องเพลงกับตัวเทพค่ะ
ร้องเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงข้างๆหัวใจกับน้องกันค่ะ จริงๆไม่เคยร้องเพลงกับน้องกันเลย วันนี้ดีใจเพราะว่าครบรอบ 4 ปี Acts Channel ด้วยก็ต้องมีโชว์พิเศษพิเศษอะไรอย่างนี้เนาะ
เจอพี่กิ่งได้นะที่ Take a Break นั่นเองครับผมขอบคุณมากครับให้พี่กิ่งทำสมาธิต่อ ครับผมตอนนี้เรามาเจอสิงโตแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปทักทายน้องกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไงครับวันนี้มาทำอะไรบ้าง
ครับ วันนี้นะครับก็มาโปรโมทละครเรื่องหัวใจเรือพ่วงครับ
เป็นยังไงครับกระแสเรตติ้งเป็นไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าทุกคนพูดถึงกระแสตอบรับดีมากๆครับก็คือแบบว่าไปไหนมาไหนก็จะแบบมีคนบอกว่าละครสนุกแล้วก็น่าติดตามอะไรเงี้ยครับผม
อย่างละครเรื่องนี้ก็เป็นการพลิกบทบาทให้โตขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่
เล่นยากไหมเล่นยากไหม
ก็ยากนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องเล่นเป็นแบบผู้ใหญ่อายุ30 เลยต่างจากตัวจริงประมาณ10 ปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ต้องเหมือนกับมีครอบครัวมีภรรยามีลูกอะไรเงี้ยครับซึ่งก็คือพี่แกรน
ใช่คุณอ่อนใช่ไหมคุณอ่อน
แกรนมัมของเรานี่เองนะครับก็แต่ว่าก็สนุกดีครับเป็นการเขาเรียกว่าเป็นบทบาทใหม่ๆที่เราได้รับแล้วก็เวลาเล่นก็รู้สึกว่าสนุกครับ
ครับแล้ววันนี้สิงโตมีโชว์อะไรมาฝากหรือเปล่า
อ๋อวันนี้ไม่มีโชว์มาครับแต่ว่าก็มาร่วมแสดงความยินดีกับActs Channel นะครับ
ครบรอบ4 ปี
ใช่ครับครบรอบ4 ปีแล้วก็วันนี้ก็อยากจะมาฝากละครเรื่องหัวใจเรือพ่วง
เนี่ยฝากเลยเต็มที่เลย
ครับผมก็อยากฝากละครเรื่องหัวใจเรือพ่วงนะครับตอนนี้ on air แล้วนะครับทางช่อง 5 นะครับทุกวันพุธพฤหัสบดีนะครับเวลา 20:10 น.ตอนนี้กำลังต้องบอกว่าเข้มข้นแล้วก็เข้าสู่ความดราม่าขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเนื้อเรื่องที่ให้ติดตามตอนนี้น่าติดตามมากๆอะไรเงี้ยก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ได้ครับผมวันนี้ขอบคุณสิงโตมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับน้องๆเดอะสตาร์9ครับ มีใครบ้างอ่ะที่
สวัสดีค่ะดีค่ะ
ดิวครับ
ครับบูนครับ อ้นครับ
ครับวันนี้มีโชว์อะไรหรือเปล่า
เรามีเพลงเพื่อดาวของพวกเราแล้วก็เพลงของตัวเองแต่ละคนครับ
คือวันนี้ทุกคนจะได้โชว์ซิงเกิลของตัวเองใช่แล้วแล้วแต่ละคนนะครับมีโชว์กับใครบ้างอย่างดิวโชว์
ผมก็โชว์กับพี่ดิวทั้ง3คนเลยครับ มีตั้งแต่พี่ดิวรุ่นที่4แล้วก็รุ่นที่5แล้วก็ผมก็คือเป็นครั้งแรกที่ได้ร้องเพลงด้วยกันด้วย
แล้วก็เป็นดิวด้วย
ใช่ครับ
ดีนะครับดี
ค่ะดีร้องเพลงไม่รักไม่ต้องกับพี่มาร์ทค่ะเห็นเขาบอกว่าต้องสุดฤทธิ์ค่ะเพราะว่าเวลาจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าพี่มาร์ทมาเต็ม
แล้วมันมีร้องอย่างเดียวหรือว่ามีท่าประกอบ
ร้องแล้วก็มีท่าประกอบด้วย
โอ้นี่น่าติดตามมากครับผม
ครับของผมเพลง I Love Your Smile ครับกับสี่สาวพิธีกรครับ
ก็มีพี่เดีย พี่หนอน พี่ขวัญ แล้วก็มีแจมครับ
มีแจมอยู่ด้วยซึ่งเป็นพิธีกรในการ Star Club ของเราอยากให้บูนช่วยเมาส์หน่อยว่าแจมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ เขา ดูเป็นคนโกโก้ครับ แล้วก็ คือเหมือนแบบในเพลงเนี้ยจะมีท่อนแรป ซึ่งเขาก็เป็นคนเปิดแรปครับ แล้วแบบ
โอเคอะไร
โอเค แล้วปกติถ้าคนแรปทำอะไรก็โอเค แบบธรรมดา อันนี้มาถึงแบบโอเคแบบมาเต็ม
เรียกว่ามาเต็มไง
ใช่คือครั้งแรกที่ผมได้ยินพอเขาโอเคเนี่ยผมสะดุ้งเลยอ่ะ เขาแบบแมนมาก
โอเคสำหรับคนหลังครับผมนะครับเพลงคนใจง่ายครับ ก็มีร้องเพลงกับพี่แหม่มพี่ดอยครับ
พี่แหม่มพี่ดอย
ก็วันนี้
คนนี้เขาก็แบบ
เขามาเต็มครับเมื่อเช้าซ้อมไปแล้วพี่แหม่มเขาสะบัดผมไปแล้วพอติดตามดูได้ครับ
รอติดตามได้นะครับบนเวทีนะ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปสัมภาษณ์อีกหลาย ๆ คนเลยนะครับ แต่ว่าอยากให้ชาว Star Club ทุกคนนะครับพักฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะครับ
ก็ไปดู MV ตัวนี้เลยครับไม่รับปากแต่จะพยายามครับ
แคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับเซนครับ
เอาวันนี้แคนมาทำอะไรบ้าง
วันนี้ครับ วันนี้เราก็มาเป็นพิธีกรด้วย
จากรายการ
ตามติดชีวิตดาวครับ แล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมโชว์บนเวทีด้วย
วันนี้โชว์อะไรอ่ะ
วันนี้มีร้องเพลง
เพลง
แต่คนบ้านเดียวกัน
กับ
กับน้องคริสฮะ
โอ้โห เรียกว่าหนุ่มฝรั่งคนนี้ก็มาร้องแบบอีสาน
อีสานเลยแล้ววันนี้ชุดจัดเต็มมากแต่รู้เป็นไงต้องรอดูฝากนะครับชาว Star Club นะฮะดู Star Club เสร็จปุ๊บเนี่ยดูรายการตามติดชีวิตดาวด้วยครับเวลา4 ทุ่มนะ4 ทุ่มถึง4 ทุ่มครึ่งครับผมทางช่อง Acts Channel เหมือนกันห้ามพลาดนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับครับเมื่อกี้นะแคนก็ได้พูดถึงคริสกันไปแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งคริสเนี่ยก็เป็นเดอะสตาร์ปีที่ 9 นั่นเองนะครับงั้นวันนี้นะครับเซนเลยจะจัดอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเดอะสตาร์9ให้กับชาว Star Club เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูโชว์ของเราเดอะสตาร์9ครับผมว่าวันนี้เอาโชว์อะไรมาฝากแฟนคลับกันบ้างแล้วก็มาฝากชาว Star Club กันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ให้ฉันรักเธอไปได้ไหม ให้บอกรักเธออีกได้ไหม เธอรักไม่สิ้นสุดที่เธอหยุดต่อเมื่อวันนั้นตัวฉันไม่หายใจ ไม่ว่าเธอจะรักหรือเปล่าขอรักไม่เปลี่ยนแค่ได้แค่เธอไปเนียนๆก็สุขใจ ไม่หวังให้เธอรักฉันต่อแค่ขอรักเธอไป เป็นอะไรก็ได้เพียงแต่มีเธอใกล้ๆกันอยู่อย่างนี้ หัวใจไม่มีเงื่อนไขเลย
ขอบคุณที่เธอเข้ามาเปลี่ยนแปลงภาพเดิมๆให้มันดูดีกว่าเดิมขึ้นมา ที่เธอกุมมือที่โศกในตา ที่เคยมืดมนคือกลับสดใส
อย่าบอกว่าเหงา ถ้าเขายังอยู่ข้างเธอ อย่าให้ฉันฝันหาเธอ ข้างเดียวได้ไหม บอกคิดถึง แต่รักจะส่งถึงใครคนนั้น เธอกำลังทำร้ายใจดวงนี้ จากคนนี้ฟินเลย ต้องรักสุดแหว อยากพูดทุกคนแหละ ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เราไม่น่าเธอไม่น่าเธอก็ยังไม่ต้องการคิดและตอนนี้ฉันตัวเบาๆและมือไม้ที่สั่น มันล่องลอยไม่ไหววันไปเหมือนเคยกับความฝัน ฝัน ฝัน ฉันรักมันจังเลยอยากหายใจ ใกล้เธออยากมีหน้าเธอคอยกวน ใจ
ก็คำเดิมว่ารักนั้นยังดังในใจ ให้ไม่รักไม่รู้ห้ามยังไง จะท่องว่าเพื่อนแค่ไหนก็ไม่รู้สึกเป็น มองหน้าเธอทุกครั้งยังจำน้ำเสียงเธอบอกรักได้ชัดเจนมันยังลืมตัวเองไม่ลงว่าเคยเป็นใคร
ฉันรู้แค่ฉันจะรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจได้เท่าที่ฉัน รักเธอ
สวัสดีครับตั้มสวัสดีครับ วันนี้โชว์อะไรบ้าง
วันนี้มีโชว์ซิงเกิลแรกของตัวเอง แล้วก็มีร้องรวมกับพี่พิธีกร Acts Channel
ใครบ้างใครบ้างพูดไป
พี่ชายสุดหล่อของผมเองฮะ
ครับ
พี่พัตโตะฮะ แล้วพี่เซนด้วยแล้วพี่เซน
โอเคโอ้โห
กับเพลงคิดถึงซึ้งปะ
ใช่เราโชว์กัน part นี้3คนนะ
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีฮะ มีท่าเต้นแบบว่าน่ารักน่ารัก
สุดที่รัก ปึ้ง
รักเธอคนเดียว
จัดไป ประมาณหนึ่ง soft ๆแล้วกัน
soft ต้องไปดูบนเวทีดีกว่า
ต้องรับรอง
เต้นอย่างนี้มันไม่ถนัดใช่
ใช่ครับผมขอบคุณตั้มมากฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนทำอะไรกันอยู่
ครับผมอ๋อตอนนี้เรามาให้ คุณชายชายตามครับชายตาม
ชายตามยังไงครับ
ชายตามนวดหลังให้ครับผม
อ๋อนอกจากเป็นคุณชายแล้วยังเป็นหมอนวดอีก
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่าง
เลยพี่เขา
เก่งมากเก่งมากยอมรับว่าเก่งจริง
ไม่ใช่เหรอครับผมชอบไปนวดครับ จริงเหรอครับ
นวดแบบไหนครับ
ไปนวดแผนโบราณ
แผนไทย
เอางี้ดีกว่าวันนี้ตุ้มตามมาทำอะไรครับ
ครับวันนี้ผมมางาน 4 ปี Act ครับผมมาแสดงความยินดีกับ Acts Channel ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงเรามาทำกิจกรรม ร้องเพลงครับผมวันนี้มาร้องเพลงขอมือเธอหน่อย
มาร้องกับใครครับวันนี้
มาร้องกับเหล่าพิธีกรทาง Acts Channel ทางช่อง Acts Channel อยู่แล้วครับ
อ่ะจูเนียร์ครับมาทำอะไรอ๋อไม่เป็นไรถามพี่น้ำนุ่นก่อนแล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะน้องเซน
ทำอะไรครับวันนี้
มาโชว์เหมือนน้องเซนเลย
โชว์เหมือนกันเราเป็นพิธีกรเหมือนกัน
ใช่เราเป็นแก๊งพิธีกร
วันนี้
จูเนียร์จะไปเดินเล่นไปอะไรก่อนก็ได้นะ ล้อเล่น
อ่ะโชว์อะไรครับพี่น้ำนุ่น
โชว์ร้องเพลงค่ะเพราะว่าเราเป็นสายพลังเขาถึงจับไปคู่กับโตโน่คือเราสองคนเป็นสายพลังจริงๆ
ก็คือเพลง
บ้าคิดถึง
บ้าคิดถึง
ความคิดถึงมันซุกซน ทำไม่ได้ทำไม่ได้
แล้วเปลี่ยนเสียงผู้หญิง
ห้ามหัวใจไม่ได้เลย
เรียกว่าความสามารถครับจริงๆคนนี้ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราดูบนเวทีอ่ะจริงๆละโชว์อะไร
มีแกนท่านแล้วใช่ไหมผม
มีแกนท่านแล้ว
ไปกระซิบผู้ใหญ่มาบอกว่าขอแกนจูบ้าง
แกนจู
ก็ไปเต้นก็ใครมันจะไปรู้ล่ะกับพี่แกนครับผม
เฮ้ยจูเนียร์ลีกไปดีกว่าเจอคนเนี้ยฟินเลย สวัสดีครับเชลีสวัสดีครับวันนี้มาโชว์อะไรฮะวันนี้มาโชว์อะไร
วันนี้มาร้องเพลงแล้วก็มาเต้นค่ะ
เพลงอะไรเอ่ย
ก็มีเพลงเพื่อดาวดวงนั้นกับเดอะสตาร์เก้าค่ะแล้วก็เพลงซิงเกิลของตัวเองค่ะเพลงบอกตรงๆรักจังเลยแล้วก็เพลงที่คู่กับ พิธีกรค่ะ
เพลงคู่กับพิธีกรโอ้ยมีใครบ้างในพิธีกร
มีพี่เมย์พี่เพียรค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งสาวสวยนะครับแอปเปิลนั่นเองสวัสดีครับเป็นพิธีกรรายการอะไร
Star Club Close To
และอะไรอีกและอะไรอีก
Take a Break Weekend
ตอนนี้เขาแบบเดินสายนะเมื่อกี้ก็เป็นพิธีกรนั่น
เดินสายเพราะว่าเมื่อเช้าตื่นไม่ทันไงเลยสาย
ก็เลยสายใช่ไหมครับดึงโป๊ะนะฮะไปทำ sound effect ให้ Apple ด้วยเมื่อกี้พี่ไปร้าน Apple มาคือเมื่อกี้พี่ได้ดูโลโก้ไงจากปกติเคยเห็นแล้วแหละโลโก้แต่ไม่ได้สังเกตลึกๆขนาดนั้นว่ามันเป็นรูปแอปเปิล
ใช่
เฮ้ยล้ำลึกมากอ้าวสวัสดีครับพี่ดิว
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้ทำอะไรบ้างพี่ดิว
มาโชว์กับน้องๆเดอะสตาร์9ด้วยเป็นโชว์จริงๆแล้วเนี่ยดิวเดอะสตาร์9และดิวเดอะสตาร์4เนี่ยก็เป็นขาร็อก
ถูก
เขาก็เลยชวนเราดิว
ไปเป็นกุญแจ
เพราะว่าเขาล็อกไงดิวจะได้ไปไข
ใช่จะได้ไม่ล็อก
ต้องรับมุมเรา
ไปหาแจม
เดี๋ยวแจมไปหาแจม
ไปหาแจมดีกว่า
ป่ะ
นี่
ตอนนี้เรามาเจอกับแจมครับ
ใช่ครับผมเอ้าแจมทำไม
แจมเป็นไร
เป็นไรอ่ะ
หลับ
ตื่นได้แล้ว
ตื่นได้แล้วใกล้เวลาโชว์แล้วแจมตื่น
อุ้ย ทำงานแล้วเหรอ รายการเรานี่อยู่กันครบเลย
เป็นครั้งแรกนะรายการเราอยู่ครบครั้งแรก
เย้ วันนี้แจมมาร้องเพลง
ว้าว
วันนี้ร้องเพลง I Love Your Smile ค่ะกับพี่หนอนพี่เดียพี่ขวัญ รวมไปถึงบูนเดอะสตาร์9
สวัสดีครับพี่หนอน
รู้สึกยังไงที่ได้ร่วมงานกับคนอย่างแจม
ก็ตอนแรกอันนี้ด้วยความสัตย์จริงไม่เอาโกหกนะ
ไม่เอาโกหกไม่เอาโกหก
ตอนแรกที่รู้ว่าต้องเต้นกับแจมก็แบบอุ้ยสบายละกรุ๊ปเรามีแจมนักร้องเก่า ต้องเต้นเป๊ะ สบายละเดี๋ยวเราตามน้องไป
แล้วความจริงที่เกิดขึ้นคือ
น้องพาหลงมาเลย แจมอ่ะมันต้องมีแผนที่เป็นสไตล์ของตัวเองเจมไม่ใช่หลงแค่ท่านะตำแหน่งตัวเองก็หลง
ขอบคุณพี่หนอนที่ให้ความรู้วันนี้มากครับผม
ได้ความรู้นะคะ
ได้ความรู้เลยครับผมว่าอย่าเพิ่งแจมครับ
เมื่อกี้เนี่ย
อะไร
บูนน้องแจมว่าอะไร
บอกว่า
ไม่ทัน
ทำไมมีแต่คนเมาฉันน่ะ
บูนบอกว่า
เธอน่ารัก
ท่อนแรปใช่ไหมเราร้องท่อนแรปด้วยใช่ไหม
โอเคแค่อยากรู้มันเจ็บจริง
ให้ทุกคนเห็นภาพที่บูนพูดเมื่อกี้นี่คือภาพที่ออกมา ใช่
พี่บูนมองอยู่เหรอเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวรอติดตามชม
ว่าเต้นผิดเปล่านะ
แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลายก็รู้ไหมเธอ I love you smile ช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เธอเลวร้าย
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ เกิดมาเจอเธอ
ทั้งที
ไม่ว่ายังไงจะร้องดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน เยี่ยมมาก ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเกียรติในกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเรารักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า คิดทิ้งกันไปจะทิ้งกันหน้าตาเฉย
สุดที่รัก รักเธอคนเดียวจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังแล้วฟังอีกซึ้งมองตาฉันดีๆ
อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเขาจะขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
ฉันก็พยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่เธอยังมีเยื่อใย
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะว่าใจฉันยังอ่อนแอ
ฉันได้แค่คนเดียวละกันหลอกใครก็คงได้วันสองวันเธอกล้าหลอกก็ขอบอกว่าตัวฉันเองเต็มใจให้เธอหลอกไป นานๆ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
ครับผมวันนี้ก็สนุกมาก ๆ เลยนะครับกับงานครบรอบ 4 ปี Acts Channel ตอน Fun Fair ซุปตาร์นั่นเองนะครับก็มีทั้ง The Star นะครับ The Star รุ่นพี่ The Star 9นะครับรวมไปถึงนักแสดงที่มาโชว์กันในวันนี้นะครับแฟนคลับวันนี้น่ารักมาก ๆ เพราะว่ามาให้กำลังใจพวกเราอย่างเยอะมาก ๆ เลยครับผมอย่างตอนนี้เนี่ยพวกเราก็เข้าปีที่ 4 แล้วนะครับก็จะพัฒนาฝีมือในด้านต่างๆ มากขึ้นมากขึ้นแล้วกันนะฮะอยากให้ทุกคนครับติดตามรายการของช่อง Acts Channel ทุกรายการด้วยนะครับ เดี๋ยวเซนนะฮะต้องขึ้นไปรวมกับเพื่อนๆบนเวทีแล้วนะฮะยังไงวันนี้เซนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้ที่ Star Club Close To ครับผม สวัสดีครับ
เก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม แต่หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปทุกวัน
Star Club Close To
เราเนี่ยจะพาไปรู้จักกับเพลงใหม่นะคะของพี่หนุ่มกะลานั่นก็คือเพลงนานเท่านานนั่นเอง
เพลงนี้คืออยากให้ทุกคนอย่าไปยึดติดกับความเจ็บปวดฮะทิ้งมันไปแล้วเริ่มต้นใหม่ดีกว่า
ถ้าหากว่าฉันยังคงหายใจ ถ้าหากว่าเธอยังเชื่อในฉัน
มีอีกเราจะไปดู One Day with Bambi กัน